สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะ และในคลิปนี้ค่ะ พวกเราขอพาทุกคนมาตั้งแคมป์กางเต็นท์กันที่ 29 แคมป์กาญจนบุรี เป็นลานกางเต็นท์สนามหญ้าที่อยู่ติดริมแม่น้ำแควใหญ่ บรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้เยอะ และสามารถเล่นน้ำได้อีกด้วยค่ะ โดยพื้นที่ของลานนะคะ จะอยู่ในช่วงโค้งน้ำทำให้เราได้เห็นวิวโดยรอบ ไม่ว่าจะเต็นท์พื้นหรือเต็นท์หลังคาก็สามารถมากางที่นี่ได้ค่ะ ในราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น แถมยังไม่ไกลจากกรุงเทพอีกด้วยค่ะ บอกได้เลยนะคะว่ามาที่นี่แล้วไม่มีผิดหวังแน่นอน แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะ ก็ขอฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ และถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปชมคลิปกันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ในระหว่างการเดินทางของเรานะคะ ในทริปนี้เรามาแวะกันที่นี่โชว์เมนูอาหาร ร้านยำพี่ใยเหลาโหดโคตรนัวนะคะ จะอยู่กาญจนบุรีเนาะทริปนี้เรามาการกันบ้างนะคะ ก็ร้านเนี้ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากๆ แต่จริงๆ location อ่ะจะไม่ใช่ที่นี่ตอนแรกเขาเพิ่งจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าจะอยู่ไม่ไกลจากร้านเดิมเท่าไหร่ มาดูเมนูกันบ้าง เมนูที่นี่ก็คือเริ่มต้นแบบ 30 40 50 ถูกมาก
เยอะแยะมากมายเลยเมนูนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเมนูปลาร้าที่เนี้ยปลาร้าแบบว่า
ใช่ เออ
หอมนัวกลมกล่อมมากอยากจะบอกเพื่อนเลยที่นี่
ใช่ปลาร้า เราเคยมากินใช่ไหม แล้วแบบ
ใช่
หนูอยากจะมาอีก
มากินหลายรอบแล้วแต่ว่าไม่เคยถ่ายที
อ่า
นะครับ
โอเค
ส่วนใครจะเดินทางมานะเดี๋ยวเราจะขึ้นหมุดไว้ดูเลยแล้วกัน
อ่า
ประมาณนั้นนะครับก็ปักหมุดตามมาได้เลยจะอยู่แถวๆซอยตรงข้ามกับโรบินสันกาญจนบุรีแถวๆประมาณนั้นใครที่จะเดินทางไปไซโยกไปศรีสวัสดิ์พวกเนี้ยนะก็ส่วนมากจะผ่านก็เลยแวะมาดูแล้วกันนะครับผมแนะนำเลย
ใช่ อ่า ลองแวะมาทานกันได้นะคะ
อ่า
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารมื้อนี้จะเป็นยังไงค่ะ เขามีนี่เลยเนี่ย มาแล้วค่ะทุกคน นี่ มื้อเช้าแบบแซ่บๆนะคะ มื้อนี้นะคะเราสั่งมาเป็นเริ่มจากอันนี้อะไรนะคอหมูย่าง
คอหมูย่าง
โอ้ยแล้วดูมันแบบ
ชิ้นหนาๆเลยเพื่อนๆแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มแจ่วนะ
น่ากินมาก มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะ
น่ากินมาก
คะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหลาแซลมอนนะคะ น่าจะแซ่บมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเหลากุ้งสดนะคะเพื่อนๆ แล้วดูกุ้งดิ ตัวไม่เล็กนะเนี่ย ตัวใหญ่นะ
คืนนี้แหละ ภาวนาให้ลานกางเต็นท์เราห้องน้ำอยู่ใกล้ที่สุด
แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ
อืม
พร้อมกับนี่น่ากินมากเส้นลวก น่าจะเป็นเส้นเล็กมั้ง โอ้น่ากินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยราคาจะตกอย่างละประมาณ 50-60
อืม
ถูกมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาสรุปไปให้ทีหนึ่งว่าทั้งหมดแล้วที่เราสั่งไปเนี่ย
มื้อนี้เท่าไหร่เนาะ
เท่าไหร่ ใช่กับน้ำโค้กขวดใหญ่อีกหนึ่งขวดนะครับที่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ <laughs> แต่กินตลอด
โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะทุกคน จะได้เดินทางต่อ เรียบร้อยค่ะทุกคนมื้อนี้เกลี้ยงเมื่อกี้แอบสั่งข้าวกะเพราทะเลมาด้วยนะอยากบอกว่าอร่อย
อืม อร่อยทุกอย่างที่นี่อะ
ใช่
คืออยากจะรีวิวน้ำปลาร้าที่นี่มากเลยอะ
น้ำปลาร้านัวมาก
เขาน่าไปทำใส่ขวดขายนะ น้ำปลาร้าถ้าเพื่อนๆได้กินนะจะนึกถึงอะไรไหมนึกถึงแบบว่าคันนานึกถึงเถียงนา
เออ นั่งอยู่แบบริมนาเนี่ย
เออนึกถึงแบบว่าทุ่งนาหลังบ้านอะไรประมาณเนี้ย
ดีมาก
อืม
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาทานได้นะคะ
ใช่ครับ
โอเคชื่อร้านว่ายำพี่ใหญ่เหลาโหดโคตรนัว
ชื่อร้านว่า
search Google เข้ามาได้เลย
อ่า
นะ
ส่วนเมนูทั้งหมดนี้ที่เรากินไปทั้งหมดก็คือเท่านี้ อืม <chuckles> เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปจ่ายตังค์ แต่เราขึ้นมาให้ก่อน โอเคปะ
มาถึงแล้ว ก็ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ลานกางเต็นท์ที่เราจะต่อสมอกันคืนนี้นะคะทุกคนเรามาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีเนาะกับลานกางเต็นท์ที่มีชื่อว่า 29 แคมป์นะคะ ดู
โอ
อุ๊ยไม่คิดว่าที่นี่จะสวยแบบนี้อ่ะ
้ บรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช
จริ่งๆที่เราขับมาเนี่ยก็ยังเหมือนจะอยู่ในตัวเมืองแบบตัวเมืองอะไรไม่แน่ใจไม่ไกลมากเพราะเมื่อกี้เราแวะปั๊มน้ำมันเข้าเซเว่น
ไม่ไกลอ่ะ เข้าซอยมานิดเดียว
เลยเซเว่นมาประมาณไอ้เซเว่นที่เป็นปั๊มปตทนะประมาณ3 กิโลถึงเลย
แล้วก็ดูดิน้ำสามารถเล่นได้แล้วก็นี่เมื่อกี้มีน้องนักเรียนล่องแพกันไปนู่นแล้ว
สวยมาก เออ ใช่
เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยสามารถลงไปได้เลยอ่ะเพราะว่าเห็นดินแล้วประมาณตะตุ่มได้นะคะ
ที่เนี่ยชอบอย่างหนึ่งคือ มันมีเกาะกลางเพื่อนๆมีเกาะกลางแล้วตรงนี้เห็นไหมน้ำนี่แบบใสกิ๊กเลย ตรงนี้น้ำใสมากเพื่อนๆเหมาะกับแบบน้องๆหนูๆใครที่แบบมีลูกมีหลานมานะพามากางเต็นท์
ใช่ มีลูกพาครอบครัวมา
แล้วก็เด็กๆได้เล่นน้ำด้วยเพื่อนๆดีมากเลย
แล้วก็นี่วันนี้
อืม
โซนเนี้ยมีแค่เรา แล้วก็จะมีพี่ข้างหลังหนึ่งเต็นท์ตรงนู้นเนาะเป็นลานสนามหญ้านะคะ
อ่า
ร่มรื่นมาก ดีมากๆเลย แต่เราต้องกางเต็นท์ละ เย็นละ
ใช่
โอเค งั้นเดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อนนะคะ
One, two, three, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초 등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같다.
ผ้า เช็ดอะ
하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉잉잉 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같고 ing just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸. 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉 잉 잉. 비동사 플러스 Love를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing, just ing. 내 맘은 아직 ing.
หนูก็ลืม
อ่ะใส่ของหนูก็ได้
너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
เอ๊ะ
초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘을 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing, just ing. 내 맘은 아직 ing. 좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 걸 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing, just ing. 내 맘은 아직 ing.
뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉 잉잉 잉 잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เรากางเต็นท์เซตของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็มากับน้องครัวซองเหมือนเดิมนะคะ เอาน้องมาออกบ้าง
เซตนี้ก็คือเป็นเซตแบบง่ายๆเลย เซตง่ายเที่ยวรอบโลก
ใช่
<laughs> สำหรับเราสองคน เซตแบบขี้เกียจขี้เกียจไม่ต้องมีอะไรมากกันเพื่อนนะครับ
แล้วก็วันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ก็มีนี่
วันนี้ได้นี่เอาแอร์มาด้วยหลังจากที่ซื้อมาไว้ที่บ้านประมาณปีกว่า
แอร์ติดแอร์มาด้วย
ตัวนี้เป็นแอร์ JBX ฮะ
นี่
ขนาด 7,000 BTU ถามว่าทำไมต้องเอา 7,000 ทั้งๆที่ลานอ่ะบางทีรองรับได้ถึงไม่เกิน 9,000 BTU จริงไหมแต่ 7,000 อ่ะต้องเกริ่นก่อนว่าเมื่อก่อนอ่ะเรามีตัว 9,000 BTU แต่ว่าตัวมันแบบใหญ่มาก
มันใหญ่
ก็เลยขายทิ้งแล้วก็ซื้อมา 7,000 ซึ่งความเย็นเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลย แล้วก็บางทีเราไปเจอสถานที่ที่แบบว่าไฟฟ้าไม่เพียงพอตัว 7,000 มันก็จะสามารถรับกำลังได้ แล้วก็ร้านนี้มีไฟฟ้าไหม
ลานนี้มีไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็จุดต่อไฟทั่วลานเลย แล้วก็นี่ใกล้ๆเราก็คือตรงนี้ข้างๆเต็นท์เลยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จริงๆตอนนี้อากาศดี ก็เลยทางพัดลมและแอร์ก็ยังไม่ได้ใช้งาน
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงแล้วนะครับ แล้วก็มีนู่นพี่ๆที่เอาเป็นรถคาราวานมานะครับ ก็มีเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นแล้วประกบซ้ายประกบขวา
ใช่เราอยู่ตรงกลาง
สบายใจขึ้นมาหน่อย
แล้วก็ข้างหน้าเราวิวสวยมาก
นะครับ
มีน้องๆเล่นน้ำอยู่
เป็นวิวแบบว่าแม่น้ำแควใหญ่นะตรงนี้นะครับ น้ำแบบว่าเอื่อยๆเล่นกำลังสบายๆเลย
อยากเล่นน้ำแล้วอ่ะ
แต่เราลงเล่นไหม
อยากเล่นแล้วอ่ะ
ร้อนๆลงเล่นหน่อยดีกว่าเพื่อนนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
โอเคไป นี่ครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เกาะกลางน้ำของ 29 แคมป์แล้วนะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับเวลาประมาณ 5:30 6 โมงได้ด้านหลังก็พระอาทิตย์กำลังตกเลยตอนหลังเป็นไงบ้างอะ บรรยากาศดีมากตอนนี้เพื่อนแล้วก็น้ำที่นี่นะฮะก็จะเป็นแม่น้ำแควใหญ่ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กลางแม่น้ำแควใหญ่เลยไหมจะเป็นแบบสายธารรอบเกาะตรงนี้เลยเพื่อนๆแล้วน้ำที่เนี่ยใสมากแล้วใครที่มีเด็กๆน้องๆหนูๆนะแนะนำเลยน่าจะชอบมากเลยเพราะว่ามันจะเป็นแบบน้ำแบบตื้นๆค่อยๆ slope ลงเพื่อนๆแต่น้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวอยู่พอๆกับแก่งกระจานเลยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราไม่ได้เตรียมพวกของอะไรมาทำกินเลยวันนี้เราจะหากินแบบง่ายๆเลยเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้แต่เราต้องเดินทางไปต่อ
พอแสงเริ่มมืดไฟก็เริ่มเปิด ไหนอะ เขาบอกว่าถ้ามันสว่างเกินให้ปิดได้เลย
สว่างตรงไหน เพื่อนๆครับ จากเมื่อสักครู่นี้ฮะที่บอกว่าเราจะไปหาอะไรกินกันข้างนอกนะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนใจแล้วพอดีเราเปิดเจอใน Google Map ว่าตอนนี้เขามีหมูกระทะ Delivery ด้วยใช่ไหม
ใช่ก็เมื่อกี้โทรสั่งแล้วเรียบร้อยตอนนี้รอเขามาส่ง
ก็ สรุปว่าก็ไม่ได้ออกไปไหน
เออ
ก็เลยอยู่ที่ร้านเหมือนเดิมเลยตอนนี้
ใช
ก็ดีเห่มือนกัน ไม่ต้องเปลืองน้ำมันด้วยที่นี่
แล้วก็เปิดจากแอปรู้สึกว่าเซเว่นอยู่ใกล้ๆด้วยแล้วก็
ใช่
Delivery ถึงด้วยนะ
โอ้โหดีมากเลย
แล้วก็มีร้านพวกแบบร้านตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยก็ Delivery ได้เหมือนกันนะคะ
เรียกว่าเพื่อนๆใครที่มาที่นี่นะแทบไม่ต้องเอากับข้าวอะไรมาทำเลยดีกว่า
อืม
มีเต็นท์ที่นอนมาแต่ตัว
ใช
แล้วก็ชุดว่ายน้ำหน่อยนี่
่
แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาที่น้ำแบบเริ่มลดน้อยลงแล้ว
อายะ
มาเหรอ
อายะใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
อะละ
ไปหนูเดินไปรับเลย
อ๋อเอาสแกนป่ะ โอเค
พูดถึงหมูกระทะแล้วมาพอดีเลย
สแกนจ่ายได้ไหมคะอ๋อได้ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนมาพบกับมื้อเย็นของเรานะคะอย่างที่บอกวันนี้เรา Delivery หมูกระทะมาเสิร์ฟถึงหน้าเต็นท์เลยนะคะ ก็นี่มาพร้อมกับชุดเตานะคะแล้วก็ถ่านเมื่อกี้พี่เขาคนที่ส่งเขาจะจุดให้ด้วยนะแต่ว่าเราก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจุดเอง
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้จะจุดยังไงตอนนี้ไม่ได้เอาไฟแช็กมาใช่ป่ะ
เนาะ อ้าว
เอามาป่ะ
อ้าวไม่รู้อะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาหินก็ได้เอาค่อยเอาหินกระเทาะกระเทาะเอา
เอ
หนูก็ติด
น่าจะไม่ได้กินอ่ะเพราะหินเปียกน้ำโอเคมาดูหมูกระทะของเราวันนี้นะคะ ก็คือร้านเนี้ยถ้า search ใน Google Map เนาะจะชื่อว่าร้านนอนอตนะคะหมูกระทะ Delivery เขาจะมี3เซตนะคะอันนี้เราสั่งกลางมาดูว่าได้อะไรกันบ้างอย่างแรกนะคะก็คือผัก นะคะผัก ล้างสะอาดมาให้แล้วแล้วก็ให้มาแบบทั้งรากด้วย
ว้า
รากก็คือขาวใสมาเชียร์
ว ก็จะมีผักบุ้งแล้วก็ผักอะไรนะอันนี้
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายนะแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็
นี่ ผักกาดขาวเห็ด
เห็ด
นะคะเต้าหู้มีน้ำจิ้มนะคะแล้วก็อะไรอะวุ้นเส้น
นะครับ มีมาให้ 2 ห่อ
2 ห่อ นะคะแล้วก็มีไข่ไก่1ใบ แล้วก็น้ำซุปแล้วก็นี่
จะมีหมูอย่างเงี้ยมาให้2แพ็คเพื่อนๆนะครับแล้วก็
ใช่ ก็คือแพ็คหนึ่งจะมีมันหมูมี3ชั้นแล้วก็มีหมูหมัก นะคะได้มา2แพ็คแล้วก็นี่ตับ
จะมีตับเพียวๆเลย1แพ็คเพื่อนๆราคาใน3ชุดเนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่บ้าง
ใช่ ก็คือร้านนี้มี3เซตนะคะเริ่มต้นที่250เซตเล็กเซตกลางแบบเรานะคะ370แล้วก็เซตใหญ่490นะคะ
แล้วแต่เพื่อนๆเลยถ้าใครเป็นคนกินน้อยหรือมาคนเดียวหรือว่ามากับแฟนก็ได้แต่ว่ากินน้อยก็เซตเล็กไปส่วนน้องหมิวเป็นคนกินจุฮะกินไม่หยุดโอ้ยก็เซตกลางไปแต่ถ้าใครมาประมาณสัก4คนอย่างเงี้ยนะก็แนะนำเซตใหญ่นะครับเดี๋ยวขอเราจุดไฟก่อนดีกว่านะ
ใช่ เซตใหญ่ เนาะ ครับ อ๋อเขามีทิชชู่ชุบน้ำมันมาให้ แล้วก็ถ่าน
หนูเอาทิชชู่ไว้ล้างสุดดีกว่า ตรงกลาง
ใช่ไหมอะ ระวังนะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
กว่าจะได้กินนะ
ใช่
<laughs> อันเดี๋ยวให้น้องหมิวได้ลองชิมหมูกระทะที่นี่ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆในราคาชุดละ 370 บาทนะครับ
370
เป็นหมูกระทะของแบบว่า พื้นที่ของแถวนี้เลยที่ใครมาก็ต้องสั่งกิน
อืมอืม ร้อน
อ๋อร้อน
อร่อยอร่อยน้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มขุ่นๆอ่ะ
เมื่อกี้แอบชิมไปหน่อยหนึ่งน้ำจิ้มดีนะน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มอารมณ์เหมือนเป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้แห้งอ่ะที่ผัดแบบไม่ไหม้อ่ะที่เราเคยกินกันอ่ะอร่อยมาก
อร่อย
ก็แนะนำเพื่อนๆเลยใครที่มาที่นี่ฮะเราแบบขี้เกียจทำอะไรกินนะก็หมูกระทะเริ่มต้นที่250 บาท
อืม
นะอันนี้เราเสียตังค์นะเนี่ยรีวิวเนี่ยก็เลยแบบพูดตรงไปตรงมาเลยว่าอร่อยจริง
อืม
อันไหนไม่อร่อยเราก็บอกไม่อร่อยฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มกับ ราคาด้วยเพื่อน
ใช่แล้วครับบรรยากาศกลางคืนเขาเปิดไฟแล้วเป็นยังไง
นี่
แบบ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยไฟก็จะน้อยๆหน่อยไม่เยอะมาก
ไม่ได้เยอะมาก
อันนี้ถ่ายจากเต็นท์เราก็จะมีพวกดวงนี้ตรงต้นไม้นี่กับฝั่งนู้นนะครับที่เป็นรถบ้าน
หรือว่า หนูว่ามันมีต้นไม้ทุกต้นแหละ แต่ว่าไอ้ต้นหลังๆอะ
ที่ไม่มีคนอยู่ดีกว่าเขา
เราไม่ได้เปิดหรือเปล่า
เนี่ยจริงๆข้างหลังเราอะ มีไฟอยู่แล้วนะทุกต้นแหละแต่ว่าเขาปิดไงเพราะว่าเห็นว่าไม่มีคนประมาณเนี้ย
อืม อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งสายแคมป์บางคนอาจจะชอบแบบสไตล์แบบดิบๆไง
ใช่
ไม่อยากให้สว่างมากบางคนอยากโชว์ตะเกียงเงี้ยนะอยากโชว์แสงไฟตะเกียงของตัวเองนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่
อืม แต่จริงๆแคมปิ้งอะ ไฟไม่ต้องสว่างก็ได้ไงสวย
ของเรานี่ง่ายๆเลยโกซีโร่คู่กาย2ดวงประกบซ้ายขวาจบนะครับถ่ายออกมาแสงสวยโอเคเดี๋ยวขอกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไหม้ละ
แค่นี้พอ โอเคค่ะ มาทานหมูกระทะกันค่ะเพื่อนๆ
หน่อไม้
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
อรุณสวัสดิ์เพื่อนในช่วงเช้าด้วยเลยกันนะครับกับที่นี่นะฮะ 29 แคมป์เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในช่วงเช้านะตอนนี้ประมาณ 7 โมงเศษๆได้นะว่าบรรยากาศในช่วงตอนเช้านั้นเป็นยังไงบ้างเพื่อนนี่ครับเต็นท์ที่เรากางนะก็อยู่จุดใกล้ๆกับตัวบ้านนะครับผมเพราะว่าห้องน้ำจะอยู่ใกล้แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับเหมือนจะเป็นที่เอาไว้นั่งชมวิวเล่นๆนะแต่บางคนอาจจะมองเผินๆคิดว่าเป็นศาลไม่ใช่นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเป็นจุดสำหรับเอาไว้นั่งเล่นนะแล้วก็ บรรยากาศโดยรอบอะถือว่าที่นี่เป็นลานที่ค่อนข้างที่จะร่มรื่น แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่นะฮะ ไม่ร้อนมากวนกลับมาทางแม่น้ำแควใหญ่ของเรานะครับ ในช่วงเช้าตรงนี้น้ำที่แบบว่าเป็นเส้นทางเล็กๆที่ฉีกมาตรงนี้ก็จะแห้งลง เพราะว่าทางเขื่อนเขาทำการปิดน้ำแต่ว่าทางหลักๆ ตรงนู้นก็ยังมีน้ำอยู่เพื่อน ก็เดี๋ยวถ้าเป็นช่วงสายๆเดี๋ยวเขาจะเปิดน้ำมาเหมือนเดิมแล้ว ก็สามารถ ลงเล่นน้ำได้นะ แล้วก็สำหรับกิจกรรมในช่วงเช้าของเรานะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรีบเก็บของก่อนที่แดดจะส่องนะครับเดี๋ยวเราจะมีภารกิจไปที่สังขบุรีต่อ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำกันดีกว่านะครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เก็บเต็นท์นะคะ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวจะเดินทางต่อนะคะ ก็สำหรับลานกางเต็นท์ที่เรากางที่นะคะ บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีวิวดีเนาะพื้นที่ลานสนามหญ้าแบบนี้เลยนะคะ
นี่แล้วก็จุดตรงนี้ที่เรากางเมื่อคืนนี้
ใช่
นะครับผม
แล้วก็ข้างหน้าก็คือจะเป็น
ริมแม่น้ำแควใหญ่
อ่า
ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยทางเขื่อนอ่ะเขาปิดน้ำอยู่ คือปล่อยมาแค่นิดเดียวไงน้ำก็จะมาแค่ช่วงประมาณช่วงเส้นที่เป็นหลักๆตรงนั้น
เมื่อวานที่เรามาถึงตรงนี้
ใช่ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆนี้จะมาตรงนี้เลยเด็กๆก็จะสามารถเล่นน้ำได้
แล้วก็เมื่อคืนน้ำขึ้น
เราก็น่าจะไม่ต้องสำรวจลานอะไรมาก เพราะว่าจากด้านหลังเราก็จะมีแค่เนี้ยง่ายๆเลยตรงไปตรงมา
แต่ว่ามีตรงนู้นด้วยนะ มีโซนนู้นด้วย
ใช่ ถ้าโซนตรงนู้นก็จะเป็น private หน่อย รถสามารถถอยจอดได้ในโซนตรงนั้น
ใช่
นะครับ
แล้วก็ที่นี่นะคะ นอกจากจะเป็นลานกางเต็นท์แล้วเขาก็มีบ้านพักด้วยนะคะ ราคาห้องละ 700เนาะ
700 บาท
แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำที่นี่จะมีแบ่งชายหญิงนะคะอย่างละ4ห้อง
พูดถึงห้องน้ำ ใช่ มีอ่างล้างหน้าด้วยนะครับ แล้วก็น้ำแรงมากที่นี่
ใช่แล้วก็น้ำเย็นสบายนะคะ ที่นี่จะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ค่าบริการจะอยู่ที่คนละ 100 บาทต่อคนต่อคืนนะคะแล้วก็ถ้าใครเอาแอร์มานะคะ
ใช่ครับ
ก็เพิ่ม 100
ใช่
เนาะ
แล้วก็ที่เนี่ยมีจุดล้างจานให้ด้วยนะครับผม แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือในเนี่ยมันอยู่ในชุมชนในหมู่บ้าน
ใช่ใช่
มี Delivery มีหมูกระทะ
เซเว่นส่งถึง Delivery มาถึงหน้าเต็นท์ได้เลยนะคะ มีอาหารตามสั่งแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆวันไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณเนี้ยคือจะมี เหมือนเขาจะเป็นร้านตามสั่ง เป็นแบบอาหารป่ามีนู่นนี่นั่นที่เป็นอาหารป่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครมาในช่วงนั้นก็สามารถสอบถามได้นะคะ
ใช่ พูดถึงอาหารป่าแล้วหิวแล้ว
เออ
เดี๋ยวรอติดตามชมใน EP หน้าดีกว่า เพราะว่าที่เรารีบเก็บของเนี่ย
โอเค
แต่เราต้องเดินทางต่ออีกประมาณเกือบ4 ชั่วโมง
ใช่
อยากกระซิบว่าทริปหน้าเราจะไปไหน
เราจะพาทุกคนไป สังขละบุรี ไปหมู่บ้านสะพานมอญกัน
ครับผมเรามาดูว่า
นะคะ
EP หน้าของเราอะความสนุกสนานและกิจกรรมของเราอะจะเป็นยังไงบ้าง เราจะพาทุกคนไป unseen ที่ไหน ห้องพักเป็นยังไง แต่บอกได้เลยว่าราคาถูกใจเพื่อนๆทุกคนแน่นอน
สังขบุรีจะเป็นยังไง ถ้าใครอยากชมนะคะ ก็รอ EP หน้า โอเค
แต่ว่าสำหรับ EP นี้ก็ฝากทุกคนเข้าไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวนะคะ แล้วก็มี TikTok Fanpage Facebook นะคะ Billy Channel ช่องของคนชอบเที่ยวเหมือนกันนะคะ
ครับ เจอพวกเราใหม่ได้ใน EP หน้าแล้วกัน
โอเค bye bye 29 แคมป์กาญจนบุรีนะที่เนี่ย
วันดีๆที่เคยมีกันเก็บวันดีๆที่เคยเดินตามฝันเก็บวันดีๆที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน